แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรคอยให้เหมาะสมกับต้นนาข้าวต้นนี้นะฮะผมขอจัดอยู่ในประเภทพืชนาคำว่าพืชนาก็คือปลูกกันเป็นนานาเป็นต้นไม้ที่ชอบความแฉะนาข้าวเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับซึ่งไม้ประเภทนี้พื้นฐานของเขาคือพืชล้มลุกครับเป็นไม้ล้มลุกพื้นฐานของไม้ล้มลุกคือกินปุ๋ยเก่งเพราะเขามีอายุสั้น ยิ่งถ้าเกิดเป็นข้าวเบายิ่งกินปุ๋ยเก่งมากๆเลยเพราะเขาจะอายุสั้นกว่าข้าวหนักปุ๋ยต้องถึงปุ๋ยต้องพอปุ๋ยต้องมากและเพียงพอต่อความต้องการของไม้ประเภทนี้และที่สําคัญคือต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยน้าด้วยฮะเพราะพื้นดินส่วนมากเราก็จะเป็นโคลนไม่ใช่ว่าเป็นดินร่วนเหมือนการปลูกไม้ในประเภทอื่นดังนั้นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําต้องครบและมันจะทให้ผลผลิตของเราเนี่ยเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นยิ่งใช้ก็ยิ่งชัดเจนลองทําเสติฤดูการหนึ่งฤดูการสองฤดูการสามดูครับเราจะเห็น เห็นได้ชัดเลยว่าสภาพดินจะดีขึ้นผลผลิตของเราก็จะดีขึ้นมากตามไปด้วยครับซึ่งจริงปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมี่แล้วจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลข้างท่า633สซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลยค่าอาหารครบ14่าอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเ C6.3 3ตัวนี้จะมีซิลิกาน,นาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการ ปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินมาน้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อรายเยอะหรือเปล่าก็ ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจส3อมสในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนครตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานเสเบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลค้างคาว6-3ขนสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ j จซีโยังไงความต่างต่าง,ต,างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากม แล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับแล้วอินทรียวัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสําหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมาแล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ๋ยเจสิโอมสามประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วรอบต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มงควหรือจะใช้เจสิโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรียปุ๋ยอินรียจะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินทรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรียร์100%นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรีย์เคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจรคอยสกัดมาจากธรรมชาติร้อเเฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมีก็อาจจะใช้เเปป็็นนนนุ๋ยยอิทรรีี์กได้้พาะตััวมเป็น ออแกนิกแบบ100% 2ตตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนเพื่อนอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุป เยอะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดแดทั้งสิ้น,นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทําให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาาาตติทีี่่่มมันนนน้้องขึปุ๋ยเเคก็พระวใวใส มของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอร์ต์ไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีสองสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับหิ้วก็จะดีมากเเลยตัววหิ้จะป็น โตาฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมี2ส,สูตรครับหิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิ้วสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีีตตััววเสริมอกนึง น,นั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวฮิ้วเป็นตัวจับตัวแอคมีเป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้เจสิวบลอตสามแอคมีเนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนาอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลาสวันพลาสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โ,นโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพวามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรดอะ รอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสาหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย กก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ p l u สด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก301เป็น F ตัว F ัคือธาตุอาหารครบ14บ่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิ้วใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้น มีปุ๋ยกอ,อก1ก๊อกอก๊อกอกครบก็จะต้องเพิ่มพลัสทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับพลัสทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันเนี้ยคือปุ๋ยของจอร์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวรไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่า ใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวหิ้วมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์อย่างไงซึ่งมาประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคืือออช่่วงเเกก็บผผลิตัันนนี้้มมไรูห ตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุย๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปรากันเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆ เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับสาหรับแปลงนานะฮะช่วงเวลาเราไถาที่ทาเทือกเนี่ยเราว่านปุ๋ยเม็ดไปเลยครับเจซีหอมสามสองกระสอบต่อ1นึ่ได้แล้วทิ้งไว้ประมาณ15-30ถึงวันครับเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยปรับโครงสร้างดินก่อนหลังจากนั้นเราก็ลงต้นพันธุ์ได้เลยในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่เมล็ดพันธุ์ก็สามารถทําได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ํเจซี 301 plus หิ 1> 1้วผสมลงในน้ำแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสัก1คืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ำของจอนคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้แมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ำบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชือ้อรายาฆ่าแมลงหรือ,อยาอะไรก็ได้ ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมีเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ําของจอนคอยเนี่ยอาจจะทําให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทําให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับพอลงต้นพันธุ์เสร็จปุ๊บเราหว,ว่านปุ๋ยเม็ดจอนคอยสูตรไหนก็ได้นะครับอีกหนึ่งกระสอบต่อนหนึ่งไร่สำหรับปุ๋ยน้ำนะฮะเราจะฉีดพ่นตอนที่มันงอกใบแล้วประมาณ18-20วันก็จะฉีด พ่นปุ๋ยน้ำครับปุ๋ยน้ำที่เราต้องใช้คือสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก JC 301 พลัสวันฮิวหนึ่งแล้วก็แอคเมีีดพ่นทุกๆ5วันก็ดี7วันก็ได้ฉีดพ่นแบบนี้ไปเรื่อยครับไปเรื่อยเลยและช่วงกลางฤดูกาลคือข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วเราหวานปุ๋ยเม็ดสูตรไหนก็ได้นะครับอีก1รอบและทีนี้เปลี่ยนครับจากสูตรบำร,รุงต้นให้กลายมาเป็นบำร,รุงดอกผลครับเปลี่ยน3ามูให้กลายมาเป็น F พลัสเปลี่ยนพลัสวันให้เป็นพลัสถูกฉีดพ่นไปเรื่อยๆพอมันออกดอกมันกำลังผสมเกสรให้หยุดฉีดก่อนครับแล้วเราจะไปฉีดอีกครั้งหนึ่งตอนที่มัน ติดรวงแล้วแล้วก็ฉีดต่อไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวเลยหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จสับเรียบร้อยเราไถาที่ทาเทองใหม่เราก็หว่านปุ๋ยเม็ดเจ132กระสอบต่อหนึ่งไร่เหมือนเดิมครับแล้วก็ทําเหมือนข้อ1ต่อไปในฤดูกาลต่อไปได้เลยครับสรุปแล้วเราจะใช้ปุ๋ยเมรร็ดฤดูกาลหนึ่งเนี่ยสี่กระสอบต่อหนึ่งได้ครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยในเครื่องของจอรนคอยแบบกลางฤดูกาลเนี่ยคือเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาเดิมก่อนแล้วรอบต่อไปจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของจอรนคอยแล้วผมแนะนําว่าให ผสมปุ๋ยเคมีเดิมกับปุ๋ยเม็ดของจอนคอยเนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งแล้วก็หว่าน เหลวฤดูกาลหน้าเราค่อยใช้ปุ๋ยของจอรนคอยแบบฟูลเซตเต็มสตรีมครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บ u ล i n o n l i n e .ORG ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอรนคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปน,นะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็ ก็าสามารถใช้ปุ๋ยหวงจอนคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีท่านอาหารครบ14ท่านอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก,ก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยห่วงจอนคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรละฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ท่านอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ ว่าจะเลิกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบเจสิมสามก็ใช้มูลค้างคาวสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจําหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นันย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเ,เ,เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ยเจสบโรมสามในการปรับโครง ชอบใจเลยครับแล้วการบํารุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ําก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อแหละครับว่าเพื่อเจะเน้นอะไรถ้าเน้นบํารุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบํารุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบํารุงต้นบํารุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ําเนี่ย สับแค่2อย่างครับไม่3ามก็ f พัดไม่พัดวันก็พัดถูส่วนฮิวส่วนแอ m เใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ ในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอ์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆล้ครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี่นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอร์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอร์นคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้น ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอนคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมาก จะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเรา ที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ<ๆ>ก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมมองว่าปุ๋ยของจอรคอยและตัวผมจะ มีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ